คนละหนึ่งคำถามหยิบแล้วก็เก็บเอาไว้ก่อน
질문을 뽑으시고 갖고 계셔야 됩니다. 그래서 그거는 본인이 대답하셔야 되는 질문이에요.
นี่
ครับผม
Yeah, 10 year, what are you doing? Yeah.
아, 춤 엄청 잘 나오네.
ครบยังครับครบยังครับ
다 뽑으셨나요?
อ่าฮะ
โอเค ตอนนี้ทุกคนมีคำถามอยู่ในมือแล้ว
이제 다들 손에 질문을 쥐고 계시죠?
ซึ่งผมยังไม่รู้ว่าแต่ละคนได้คำถามอะไรบ้าง
사실 각자 어떤 질문을 뽑으셨는지 아직 MC는 모릅니다.
เริ่มจากมาร์คคือก่อน
일단 마크 씨부터 시작하겠습니다.
มาร์คคือได้คำถามว่า คิดว่าอีก10 ปี 10 ปีนะ ตัวเองจะนั่งทำอะไรอยู่ตอนนี้ครับผม
10년 뒤에 마크 씨는 무엇을 하고 계실 것 같으세요?
เด้ เด้
10년 뒤?
10ปีใช่ไหมครับ
10년 뒤 저는 34살, 35살?
와 34살
10ปีข้างหน้าผมประมาณ 34 35
왜 나 한테 물어? 야, 10년 뒤. 너 군대 안 가서 좋 겠 다.
Wow, oh my gosh, so old.
แก่มากเลย
มักคือคิดว่าจะนั่งทำอะไรจิบน้ำชาไหมหรือว่ายังไง
그래서 앉아서 차를 드시고 계실지 아니면 은 무엇을 하고 계실 것 같으세요?
เนี่ย
아, 태국에서 휴가하고 있을 거예요.
น่าจะมาพักผ่อนที่เมืองไทยนะคะ
ว้าโอเค
에이.
อากาเซ่ล็อกวันอากาเซ่ล็อกวันเลย
좋은 드립, 좋 은 드립.
그 날짜 다 아가새는 기억하고 있을 겁 니 다.
여 러 분 기억하고 10년 뒤에 저한테 알려주세요.
ทุกคนจำไว้เลยนะครับ
바로 올게요.
แล้วก็อย่าลืมผมหลังจาก10ปีนะครับ
น้องๆครับแต่ว่าตอนนี้พี่อยากจะขอความร่วมมือจากน้องๆสักนิดหนึ่งครับเนื่องจากว่าวันนี้มันเป็น Exclusive เนาะ Exclusive ที่ทาง S อยากจะจัดให้กับพิเศษเฉพาะ500คนนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของมือถือนะครับอยากให้เก็บไว้สักหน่อยหนึ่งนะครับ
ครับผม
คือ
ห้ามถ่ายรูปแต่ว่าถ่ายวิดีโอได้ครับ
นะ
ไม่ใช่
네, 오늘
ไม่
에스콜라 에서 진 행하는 행사기 때문에 이제 핸드폰은 잠시 접어두는 걸로 이렇게 부탁 을 하겠습 니다.
อย่าไปฟัง อย่าไปฟังแบม
근데 뱀뱀 씨가 그럼 영 상은 찍는 걸로.
อย่าไปฟังแบม น้องๆน้องๆจะต้องเก็บมือถือนะครับไม่เช่นนั้นแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ๆที่เป็น security เขาจะต้องทำหน้าที่ของเขานะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เก็บไว้ก่อนเราเก็บความทรงจำดีๆไว้ดีกว่านะครับโอเคคำถามที่สอง
두 번째 질문입니다.
เนี่ย คำถามที่ถามว่า ถ้าเกิดให้เลือกสถานที่ในโลกใบนี้ ที่ member แต่ละคนอยากไป อยากให้เลือกหน่อยว่าอยากจะไปที่ไหนบนโลกใบนี้ครับตอนนี้
이 지구 전 세계에 가장 가고 싶은 곳이 어딘지 뽑아주셨으면 합니다. 전 체 세계.
เนี่ย
저는 그런 거 없어요.
ผมไม่มีนะครับ
여기 왔 기 때문에 그런 게 필요가 없는 것 같아요.
ในเมื่อผมมาอยู่ที่นี่แล้วผมไม่จำเป็นต้องเลือก
ว้าว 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 โอ้โห ตอบแบบนี้มงลงไปเลยดีกว่า โอเคคำถามต่อไป
다음 질문입니다.
มาคำถามที่พี่ JB ครับ
제이비 씨 질문이 요.
คำถามพี่ JB ถามว่า อยากถาม GOT7 ว่า ถ้าไปติดเกาะแล้วเจอโจรสลัด จะวิ่งหนี หรือจะต่อสู้กับเหล่าโจรสลัด
만약에 섬에 갇혀 있는데 해적을 만났다 하면은 싸우실 건지 도망치실 건지.
เน่เน่
항복하고 부하로 들어간다.
해적이요? 해적을 만나 면 도 망칠 건지 아니면 싸울 건지?
네, 해 적이요.
아유, 도망쳐야죠.
ผมก็ต้องหนีอยู่แล้วสิครับ
예.
ทำ
아유.
ไมถึงหนีครับทำไมพี่ JB ถึงหนี
왜 도 망치세 요? 왜 도망치세 요?
예? 아니, 살아야죠. 일단 살고 봐야지.
เบื้องต้นผมก็ต้องมีชีวิตอยู่ก่อนไม่ใช่เหรอคะ
예. 아, 네. 도망쳐야죠. 도 망쳐야 되
เน่
ผมต้องหนีครับ
는데, 예, 네.
โอเคหนีแน่นอนหนีแน่นอนพี่แบมแบมพี่แบมว่าพี่แบมอ่านได้
뱀 뱀 씨 는 읽을 수 있으니까.
อ่าใช่ครับผม
คำถามพี่แบมคือ
네.
คือช่วงที่ได้พักกันกิจกรรมที่ทำอย่างว่างคืออะไรบ้างครับผม
พี่แบมทำอะไรครับยามว่างเอาจริงๆนะแบบ
네, 쉬 는 시 간에 하 시는 게 무엇인지.
ว่างๆเนี่ย
ว่างๆเหรอครับผมก็อ๋อ <laughs> ใช่ครับก็นอนหรือไม่ก็
네, 잡니다. <laughs>
<laughs> กินข้าวสั่งอาหาร
밥 먹고
สั่งอาหาร
음식 주문 해 서
มาที่บ้านนะครับผม
집으로 음식 주문해 서
คือเวลาพักคือผมไม่อยากออกไปเจอแสงแดดสักเท่าไหร่
밖에 햇빛 맞으러 나가고 싶지 않아요.
<laughs> ใช่ครับผมแล้วเวลาทุกคนพักไม่เหมือนกันเหรอก็นอนใช่ไหมครับ
네, 다들 쉴 때 다 주무시지 않나요?
<laughs>
เนี่ย
ครับ
ขอบคุณพี่แบมแบมครับ
อ่าครับผมเป็น
ม
감사합
พี่เหรอ
า
니다.
แจ็ค
Jackson Jackson this is your question และคำถามของ Jackson If you have chance to cook for Akaze,
아가스.
you want to cook which menu because?
ฟังไม่รู้เรื่อง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งได้แจ็คสันได้เลยบีถามสิ ถ้าเกิดวันหนึ่งได้ทำอาหารให้เอคาเซ่ทานอยากทำเมนูไหนให้เขาครับ
아가새를 위해서 요리를 해줄 수 있는 기회가 생긴다면은 이제 어떤 메뉴를 요리를 해주실지.
어, 팟타이.
ผัดไทยครับ
Why?
팟타 이 with mustard.
왜 ผัดไทยใส่มัสตาร์ด
Mustard is 유겸 hair.
เหมือนผมยูกยอม
Pad Thai.
잭슨 형, 케첩, 케첩, 케첩,
Oh, ketchup.
มี ketchup
<laughs> 케첩.
มีซอสมะเขือเทศด้วยครับ
โอเค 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 น้องๆครับ คนที่เป็นผู้โชคดีเมื่อกี้ คนที่เป็นผู้โชคดีเมื่อกี้ standby ด้านข้างเวที ทางด้านซ้ายเมื่อหันหน้าเข้าเวทีออกทางนู้นนะครับ ผู้โชคดีนะครับ standby ด้านข้างเวทีฝั่งนู้นนะครับ ทีมงานยกมือหน่อย
아까 전에 추첨해 서 뽑 힌 팬분들은 옆에서 대기해달라 고 얘기하고 있습니다.
โอเคเชิญนะครับ เน่ ยุกยอมชี
유겸 씨.
Question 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 <laughs> และคำถามของยุกยอมก็คือ ถ้าเลือกได้ GOT7 อยากไปปาร์ตี้กับอากาเซ่ที่ไหน
만약에 아가새와 함께 파티를 여실 수 있다면 어디서 파티를 하고 싶으세요?
기대할게.
ที่ไหนดี
기대할게.
어디가 좋 으 세 요?
기 대 할 게. 기대할게.
기대할게. 잘해라.
ยุกยอมชี
아이고 그냥 my home에서
ที่บ้านผมอะครับ My Home
ที่บ้านยุกยอมมีอะไรดี
유겸 씨 집에는 뭐가 있나요?
엄마가 계시죠?
มีคุณแม่
อ๋อมีคุณแม่ นอกจากพาไปเจอคุณแม่แล้วไปทำอะไรกันในบ้านบ้าง
어머니 만나 뵙고 집에서 무엇을 하실 거세요?
เนี่ย
집에서 무엇을 하실 건 가 요?
คิดอะไรกันอีกแล้ว
<laughs> 같이 TV 보고
ก็ดูทีวี
อ๋อดูทีวี
뭐 같이 뭐 산책하고
แล้วก็เดินไปเดินออกไปเดินเล่นบ้าง
อ๋อ
อย่าคิดลึกกันสิเนาะ
지금
ยูเกียวเขายังใสๆอยู่ครับผม
무슨 생각하고 있냐고.
<laughs> แบบโอเค
CYJ
และคำถามของยองแจมีอยู่ว่า
빠밤
มีอะไรไหมนะครับที่ GOT7 อยากทำแต่โดนห้ามแบบยังไม่ให้ทำครับตอนนี้
혹시 갓세븐이 정말 하고 싶은 게 있는데 정말 하고 싶은데 못하게 막은 게 있는지 하고 싶은데 하면 안 되 는 거.
ซึ่ง 하고 싶 은 데 못하게 막은 거요?
네.
막은 거요?
네. 누가 뭘 못하게 했다. 하고 싶은 게 있는데 그게 무엇인지.
그런 거는
เอาจริงป่ะ
대답 잘해야 되나 이거?
ถ้าแบบนั้น
มีอะไรห้าม GOT7 ได้ด้วยเหรอ
มีอะไรห้ามกันเซเว่นนะก็มีนะครับผม <laughs> ก็มีนะครับ
ไม่มีนะ
ก็มี JYP บริษัทครับผม
뭐라고 했어?
어쨌든 뭐 막고 있는 게 누가 있냐 근데 JYP가 있지 않냐.
아,
มีอะไรไหมครับยงแจครับที่อยากทำแล้วยังไม่ได้ทำโดนห้ามไว้
네, 하고 싶은데 못 하는 게 있나요?
하고 싶은데 못하는 거.
เด็ก
아직 못하는
이게 뭐예요?
이거 뭐야?
อันนี้คืออะไร
아 อันนี้เดี๋ยวรู้ครับแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้
แจ็คสัน
이 따가 아실 텐데 아직은
รออีกแป๊บนึง
그 러 면 제 가 잭스 형이 뭐 했으니까 잭스 형한테도 물어볼게요.
아 니에 요.
이게 팀 원 전체한테 물어보는 거잖아요.
อันนี้ในเมื่อเป็นคำถามของทั้งทีมเนี่ยอยากจะถามแจ็คสันด้วยเหมือน
아니 요. 개인 질문이 에 요.
형 차 례 야, 형 차 례.
개인 질 문이 에 요.
ไม่ครับอันนี้คือคำถามเฉพาะ
형 차례라서 형 혼자 해야 돼.
님 아, 님 질문이에요.
คนเลย
님 질 문.
อันนี้ของคุณนะครับ
딱 히 뭐 하고 싶은 건 많은데
오이 먹어볼래?
하고 싶은 건 많죠.
오이 먹어볼래?
ก็สิ่งที่อยากทำมีเยอะนะครับ
ครับ
그냥 하고 싶은 거는 뭐 팬 여러분들이랑 같이 여기서 재밌게 놀고 가고 뭐 하고 싶은 건 뭐 팬 여러분들이랑 뭐든지 해보는 거, 팬 여러분들이랑 뮤직비디오 찍는 거.
อย่างก็มีหลาย ๆ อย่างนะครับแล้วอย่างหนึ่งก็คืออาจจะอยู่ด้วยกันกับแฟน
ครับ
ๆ มาเล่นด้วยกัน แล้วก็ถ่ายมิวสิกวิดีโอด้วยกัน
네, 뭐 그런 것도 해보고 싶네요.
ก็อะไรแบบนี้ก็อยากทำด้วยเหมือนกันนะครับ
อยากถ่าย MV กับแฟนๆแต่ยังไม่ได้ทำเลยนะครับอ๋ออยากทำสิ่งนี้ดีมากเลยเป็นการตอบดีดีนะครับผม
โอ้ ใช่ครับผม
굉 장히 대답 잘하셨다고 합니다.
เป็นการตอบแบบ
เอาละครับนี่คือคำถามช่วงแรกแบบ Exclusive เนาะ1คำถามต่อ1คน